คุณผู้ชมคะวันนี้ The People Show ของเรานะคะภูมิใจมาก ๆ เลยที่ได้นำเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ฝีมือคนไทย ที่ไปดังไกลถึงในสหรัฐอเมริกา แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเนี่ยมานำเสนอกับคุณผู้ชมค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ปลาสลิดติดบ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่วันนี้เราอยากจะบอกต่อกันว่าเคล็ดลับความอร่อยคืออะไร โอกาสในการทำธุรกิจคืออะไร และที่สำคัญค่ะเขามีการต่อยอดเพื่อส่งเสริมช่วยเหลือเกษตรกรในวงการวิสาหกิจชุมชนต่าง ๆ อย่างไรบ้างค่ะ
และในวันนี้นะครับทางรายการ The People Show ได้รับเกียรติจากด้านของว่าที่ดร.เพนชนิชานะครับชนิชาล้อสีทอง CEO บริษัท SPJ Group ประเทศไทยจำกัด นอกจากนี้ครับท่านยังเป็นรองประธานมูลนิธิฮอสีฟ้า และประธานคณะกรรมการมูลนิธิฮอสีฟ้าภาคเหนืออีกด้วยนะครับขออนุญาตทักทายแขกรับเชิญของเรากันก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่เพนแล้วกันนะครับพี่เพนนะฮ
พี่เพนได้เลย
ค่ะ วันนี้มี
ะ
ค่ะค่ะ
ปลาสลิดติดบ้านมาให้เราด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับผลิตภัณฑ์ปลาสลิดติดบ้านต้องนำเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่เพราะโดยเริ่มต้นนะคะ
อืม ครับ
ผลิตภัณฑ์นี้เขาทำมา 30 กว่าปีแล้ว แต่ไปโด่งดัง
ครับ
เริ่มต้นของความโด่งดังอยู่ที่ต่างประเทศ
อ่า
ทำไมคะพี่เพนทำไมถึงเริ่มทำตลาดที่ต่างประเทศก่อนคะ
ค่ะจริงๆแล้วคนไทยในต่างประเทศอยากรับประทานปลาสลิดแต่ว่าจะหาคุณภาพดีที่มีมาตรฐานในการส่งออกเนี่ยแล้วมีของสม่ำเสมอเนี่ยมันหาไม่ยาก หาได้แต่หาได้ไม่ยากแต่ว่าคุณภาพของเราเนี่ยจะดีมากใช่
อืม คืออาจจะเริ่มต้นจากคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศก่อนแล้วเขารู้สึกว่าโอ้โหฉันอยากทำอาหารอร่อยๆอยากมีวัตถุดิบดีๆโดยเฉพาะปลาสลิดโอ้โหหายากเหลือเกิน
ใช่ อืม ค่ะ ใช่
แต่รสกว่าจะได้ปลาสลิดรสชาติแบบนี้เราก็เลยมีการ เรียกว่าตอบ pain point ของเขา
ค่ะใช่ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
ครับและถ้าทราบมาว่าเพิ่งมาเริ่มทำตลาดในประเทศไทย1
เลยใช่
ปีที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะพอดีช่วงนั้นเรากำลังมองหาว่าเอ๊ะจะเอาตัวผลิตภัณฑ์ตัวไหน
ครับ ครับ
เราก็เลยคิดว่าเอ้ยปลาสลิดแล้วกันเพราะว่าเวลาเรากลับมาประเทศไทยเนี่ยเราเอาปลาสลิดของเราเนี่ยคือเราเห็นว่ามันสวยมันอร่อยแล้วมันก็น่ารับประทานมากเลย
อืม ครับ
ไปฝากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ถามว่าอ้าว จะหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ยมีต้องรอแต่คุณเอามาให้อยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วปลาในประเทศไทยมีตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแบบบ้านเราทำไม
ใช่
ครับ
เราถึงเลือกว่าต้องเป็นปลาสลิดเป็นผลิตภัณฑ์นี้ที่ไปตีตลาดที่ต่างประเทศนะคะ
ค่ะจริงๆเรามีผลิตภัณฑ์มากกว่า200รายการค่ะมีมากกว่า200รายการก็แต่ตัวปลาสลิดเนี่ยเราทำมา30ปียอดขายไม่ตกเราก็เลยคิดว่าตัวนี้มันต้องดี
อืม ครับ
ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเราจะบอกว่าเราจะดียังไงว่าเดี๋ยวเราจะบอกค่ะ
อ่า ครับคือพอตอนนี้เราเริ่มมาทำตลาดในประเทศไทยด้วย
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
แบบนี้คนไทยเองก็น่าจะมั่นใจได้เพราะโอ้โหสินค้ากว่าจะไปส่งไปขายต่างประเทศอย่างอเมริกาเนี่ยเขาต้องมีมาตรฐานต่างๆมากมายคนไทยมั่นใจได้เลยว่าปลาสลิดของเราเนี่ยปลอดภัยอร่อยแน่นอน
ใช่เลย ใช่ค่ะ แน่นอนแน่นอนเลยแบบว่าทุกๆทุกๆแบตที่ปลาเข้ามาเราจะมีการสุ่มในการสุ่มของเราเนี่ยเป็นมาตรฐานเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
ว่าHACCP GMP หรือว่า ISO ระบุไว้ว่ากี่ชั่วโมงต้องสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยเราทำตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องเชื้อแล้วเรื่องเชื้อโรคแล้วก็สารตกค้างเนี่ยจะไม่มี
ค่ะ
เพราะสังเกตได้ว่าปลาสลิดติดบ้านจะไม่ได้ทำปลาไข่
อืม
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ใช่เพราะไข่
ก็จะเลือกประเภทของปลาชนิดของรูปแบบของปลาที่ ทำเป็นผลิตภัณฑ์ของเราด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าปลาไข่เนี่ยเวลาขั้นตอนการผลิตเนี่ยมันไม่เหมือนการผลิตในบ้านใช่ไหมคะที่เราผลิตตัวเดียวเนี่ยก็คือไข่เราก็แค่แยกออกมาแล้วจบเลยแต่เวลาเราผลิตเป็นอุตสาหกรรมขึ้นมาปั๊บหรือผลิตขายแม้กระทั่ง100
อืม
โลเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมความสะอาดของไข่ปลาได้
ค่ะ
อืม
คือช่องว่างของตัวไข่เนี่ยมันแทรกเข้าไปได้หมดเลยซึ่งตรง
ครับ อืม
อ๋อ
นี้เราเลยว่าตัดปัญหาไปว่าไม่ได้ทำปลาไข่ให้ค่ะ
อืมครับ
ค่ะตอนนี้มีการส่งออกไปทั้งหมดกี่ประเทศแล้วนะคะ
แล้วก็ หลายประเทศมากเลย ญี่ปุ่นก็ไป เกาหลีใต้
ครับ
ออสเตรเลียอเมริกา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่ไหนขายดีที่สุดคะ
เยอะแยะ อเมริกาเลย <laughs> ค่ะ
อเมริกา
ฮ่าฮ่า
ญี่ปุ่นก็ส่งด้วยเหรอฮะ
ญี่ปุ่นก็ส่งค่ะ
เพราะจริงๆเรามองว่าเออเรารู้จักประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาก็เป็นเจ้าแห่งปลาเขามีปลาทะเลที่แบบว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมากมายเขาสนใจปลาของไทยด้วยเหรอฮะ
อืม คือ ธรรมชาติของคนรับประทานเนี่ยถ้าเป็นคนไทยเนี่ยปีหนึ่งเราต้องรับประทานอยากทานอะ
ค่ะ
ความรู้สึกว่ามันอยากทานปลาสลิดสักครั้งสองครั้งต่อปีเนี่ยจะมีอย่างนี้ความรู้สึกแบบนี้พอมีขึ้นมาเนี่ยหาทานที่ไหน
อืม
อืม
แล้วความเป็น ลักษณะพิเศษของตัวปลาเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่ว่าจะกลิ่นหรือรสเนี่ยมันจะแตกต่างกับปลาชนิดอื่นที่เขามีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวของเขาเองอยู่แล้ว
อืม
แม้กระทั่งการเลี้ยงปลาก็ยังมีเอกลักษณ์ของเขา
อืม
ค่ะ
ใช้อาหารร่วมกันกับอย่างอื่นก็ไม่ได้กับปลาตัวอื่นก็ไม่ได้
อืม อืม
แล้วปลาจะยังต้องการหญ้าชนิดหนึ่งที่ไว้สำหรับเขาในการฟักไข่อีกซึ่งมันวิธีการเลี้ยงมันก็ไม่ใช่ง่ายใช่
โอ้ ครับ
ค่ะ
คือเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวของเขาอยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะใช่
โอ้ไหนๆวันนี้ก็มีปลาสลิดมาให้ถึงรายการของเราจะไม่เล่นมุกนี้ก็ไม่ได้เขาบอกว่าปลาสลิดบ่อไหนอร่อยเพราะว่าเขาบอกปลาสลิดนี่อร่อยบางบ่อ
ค่ะยังไงคะ
<laughs> ไม่น่าเล่นเลยเงียบกิ๊บ
ไม่น่าเล่นเลยนะคะอ่ะขอข้าวสวยร้อนๆมาเลยดีกว่าไม่ใช่คุณผู้ชมคะคือปลาสลิดเนี่ยนะคะเราไม่แทบไม่ต้องพูดถึงเรื่องรสชาติกันแล้วแหละเพราะว่าเขาส่งขายดิบขายดีขนาดนี้โดยเฉพาะที่อเมริกาบอกว่าส่งขายยอดดีสุดคือขายได้ถึงปีละ100ตันน่ะ
อ่า ครับ อืม
ใช่ใช่
โอ้ครับแล้วโอ้โหการที่จะส่งออกในออเดอร์ขนาดนี้
ใช่ค่ะ
value ขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
volume ขนาดนี้เนี่ยเราต้องหาวัตถุดิบ เออเราใช้วัตถุดิบจากไหนจากบ่อที่ไหนเพราะเขาบอกว่าอร่อยบางบ่อนั่นเล่นซ้ำอีกรอบนึง
อ่า ใช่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 เลยก็ปกติเนี่ยถ้าเฉพาะบางบ่อจะหาปลายากละตอน
<laughs> ครับ
ค่ะ
นี้เพราะว่าเขาสร้างเป็นตึกสร้างเป็นอะไรทำให้เราจำเป็นจะต้องขยายมาที่สมุทรสาครด้วยสมุทรสงครามด้วยเราก็เลยใช้
อืม
concept ว่าสามสมุทรอ่า
อ๋อครับมีทั้งสมุทรปราการ
ใช่ใช่ สมุทรสาครแล้วก็สมุทรสงคราม
สมุทรสาคร สมุทรสงครามด้วยอ๋อแต่ก็ดูแลในเรื่องของมาตรฐานให้เป็นไปในมาตรฐานเดียวกัน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
อืม
ค่ะใช่
มีวิธีการคัดเลือกปลายังไงที่ได้มาตรฐานคะ
ค่ะคือเวลาเราคัดไซส์ของปลาเนี่ยเราจะกำหนดไปเลยว่า1กิโลปลาจะต้องน้ำหนักเท่านี้ตัว เท่านี้
อ่า
อืม
ตัวอย่างนี้เรากำหนดเลย อย่างของเราเนี่ยที่เป็นปลาสลิดติดบ้านเราจะมีเอกลักษณ์ของเราที่ 800 กรัม ไม่ใช่ 1,000 กรัม
ครับ
เพราะว่าในแพ็กเกจเนี่ยอย่างสมมุติว่าเราหยิบขึ้นมาเนี่ยถ้าบอกว่า
ครับ
ค่ะอ๋อไหนขอดูบ้างค่ะ
1,000 กรัมปั๊บมันจะเยอะ มันจะเยอะแล้วมันจะดูเยอะแล้วอย่างครอบครัวเดียวเนี่ยจะรับประทานก็คิดว่าจะรับประทานไม่หมด
อืม
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
อืม
เราก็เลยใส่เป็น 800 กรัม แล้วสังเกตว่าพอเปิดขึ้นมาจะไม่มีกลิ่นหืน ไม่มีกลิ่น
ค่ะ
ใช่
คาว เพราะว่าลักษณะการทำของเราเนี่ยคือในตัวปลาเนี่ยมันจะมีความมันอยู่ 3 ส่วน
ครับ
ส่วนท้อง ส่วนเนื้อ แล้วก็ส่วนหนัง ในส่วนหนังเนี่ยคือเราจะต้องตากให้มันที่หนังออกให้หมด
อืม
ปลา
ครับ
ค่ะ
จะไม่มีกลิ่นเหม็นหืน อันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยซึ่งเราค้นเจอ
อืม ครับ
ว่าเราปล่อยให้หืนไม่ได้ และส่วนหนึ่งที่หัวปลาไม่มีเนี่ยเป็นเพราะในส่วนหัวเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาน้ำมันออกจากหัวได้
ค่ะ
มันก็เลยเป็นส่วนที่ทำให้ปลาเหม็นหืน
อืม
เราก็เลยจำเป็นต้องตัดออกใช่
ทำให้ต้องตัดออกอืม
มันจะช่วยให้เก็บรักษาได้นานขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ได้นานขึ้น
แล้วในแพ็กเกจของเราก็คือมาเป็นกล่องแบบนี้เลย มีโฟมอยู่ด้านในแพ็คอย่างดี
ใช่ ใช่
ไม่มีกลิ่นหลุดรอดออกมาแน่นอน
ใช่ค่ะ ด้วยกรรมวิธีที่เรา freeze ที่อุณหภูมิลบ 40 องศา
ค่ะ
ครับ
40 องศานี่จะทำให้ตัวปลาเนี่ยน้ำที่อยู่ในตัวปลากลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งที่มีขนาดเล็ก แล้วไม่ไปทำลายเนื้อเยื่อของปลา ถ้าเรา
อืม
อืม
สังเกตได้ว่าเรา freeze ปลาโดยใช้ตู้เย็นหรือตู้ฝาเปิด
ครับ
คือความเย็นเนี่ยมันไม่พอแล้วมันไม่ต่ำพอที่จะทำให้ปลาเนี่ยกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งที่มีขนาดเล็ก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่ามันจะ
อืม
เนื้อปลามันจะยุ่ยๆถ้าเวลาเราทานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็ต่างด้วย process แบบนี้
อ๋อ
เป็นเพราะเราส่งนอกอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ
เราส่งต่างประเทศอยู่ตลอดเวลา ก็เลยจะทำให้แบบ เครื่องที่เราใช้ freeze เนี่ย คือเราเรียงทีละชั้นทีละชั้นเลยนะคะ เพื่อความเย็นเนี่ยมันจะเข้าไปถึงตัวข้างในของปลา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนของการถนอมอาหารวิธีนี้เนี่ยเราเลือกใช้เพื่อที่จะส่งถึงมือผู้บริโภคให้อาหารเนี่ยใหม่
ครับ
และส่งคุณค่าสารอาหารให้มากที่สุด
อืมเรียกว่าเราให้ความสำคัญตั้งแต่กระบวนการเลี้ยงกระบวนการคัดเลือกวัตถุดิบที่เป็นปลาของเราจนกระทั่งกระบวนการแปรรูปการฟรีซต่างๆจนขั้นตอนสุดท้ายส่งถึงมือผู้บริโภค
ใช่ค่ะ ใช่ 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 ใช่ค่ะ
เพื่อเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นทีมงานของเราไปเก็บภาพมานะฮะว่ากระบวนการขั้นตอนต่างๆมีความละเอียดพิถีพิถันอย่างไรเดี๋ยวไปชมจากวิทยานี้ครับ
ค่ะ คือขั้นตอนของเราเนี่ย เป็น ในส่วนของ อันนี้เป็นโรงตากนะคะ
อ่
ค่ะ
โรงตากจะเป็นโรงปิดทั้งหมด
า
แล้วพื้นเราก็ยกสูงด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตากแดดเนี่ยค่ะแสงแดดที่เข้ามาเนี่ยจะมีความเข้มข้นของแสงจะสูงกว่าข้างนอกประมาณ 3-5 องศา เพราะฉะนั้นเราจะตากได้แห้งภายในแดดเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปลา
อืม
อืม
เนี่ยถ้าเราตากสองแดดมันจะมีกลิ่นเหม็น
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ก็คือต้องตากแดดเดียวแดดเดียวก็คือว่า
ต้องตากแดดเดียว
ตากแดดแค่รอบเดียวไม่ใช่ว่าเก็บแล้วก็มาตากใหม่อันนั้นจะทำให้เกิดมีกลิ่น
รอบเดียว ใช่
มีกลิ่นหืน
หืน
ถูกค่ะถูกค่ะ
ได้
อืม
แล้วดูไซส์ของปลานะคะ
ใช่
แต่ละ
ค่ะ
ครับ
ตัวนี่คือคัดมาแล้วเท่ากันเป๊ะๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ คือถ้าไซส์ที่ไม่เท่ากันหรือมีขนาดที่แตกต่างเนี่ยเราจะคัดไปส่งต่างประเทศ
อ่า ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะอันนั้นเราก็จะมีไซส์ของเราอย่างเช่นไซส์ M ไซส์ L
อ๋อ
XL XXL แบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
และส่วนภาพที่มานี่จะเป็นภาพห้องแช่แข็ง
อืม
ห้องแช่แข็งซึ่งห้องแช่แข็งที่จะเป็นอุณหภูมิลบ
ค่ะ
40 องศา
ครับ
เราจะเรียงเข้าถาดเหล็กนะคะแล้วก็เสียบถาดเหล็กเนี่ยเข้าไปในพาเลตแล้วก็ดันพา
ค่ะ
อืม
เลตเนี่ยเข้าไปในห้องอุณหภูมิลบ 40 องศา
อ๋อ
ใช่
ก็คือดันเฉพาะตัวพาเลทแล้วก็มีปลาวางเรียงไว้แบบนั้นเลยเข้าไปทั้งพาเลทเลย
คือ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเราจะมาเข้าแพ็กเกจอีกรอบหนึ่งยังไงฮะ
เราจะเอาเข้าแพ็กเกจอีกครั้งหนึ่งคือเดี๋ยวจะมีอีกภาพหนึ่งก็จะเป็น
อืม
เข้าเครื่อง vacuum ถึงเวลานั้นเราก็จะใส่กระดาษซับน้ำเนี่ยค่ะใส่กระดาษซับ
ค่ะ
อืม
น้ำ1แผ่นเข้าไปข้างในเพื่อเวลาเรา
ครับ
defrost เนี่ย น้ำของตัวปลาที่ออกมารวมทั้งเลือดเนี่ยจะไม่ทำให้ปลาดูไม่น่ารับประทานนะคะ อันนี้เราก็จะมีสอดใส่ไว้ให้อันนี้จะเป็นห้องเก็
อืม
ค่ะ
บที่มีอุณหภูมิลบ25องศา
อา
อุณหภูมิลบ25องศาของเราเนี่ยเราจะเก็บปลาได้จนถึง2ปีครึ่ง
ครับ
ค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมรับรองแบบนั้น
อืม
นี่เป็นขั้นตอนนั้น2ปีครึ่ง
ค่ะ
2 ปีครึ่งที่ยังคงความอร่อยความสดใหม่ที่เรียกว่าณวันแรกเป็นยังไง2
2ปีครึ่ง
ปีครึ่งผ่านไปยังเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
หลังจาก2ปีครึ่งไปแล้วเนี่ย ปริมาณน้ำที่ในตัวปลามันจะค่อยๆระเหยออกไปมันจะทำให้เราเก็บนานกว่านั้นไม่ได้ละ
ครับ
ค่ะ
อืม
ถึงเก็บมันก็จะปลามันจะ เหมือนกับฟองน้ำอ่ะ
ครับ
ซุยๆนุ่มๆอย่างนั้นจะไม่ค่อยอร่อย
อ่า ครับแต่ว่าเวลาปกติเราวางขายเราจะมีวัน expire date หรือ shelf life ยังไงไหมฮะ
คือเราจะ มีคู่มือให้กับผู้บริโภคว่าจะเก็บได้6เดือนนะเพราะว่าเวลาเราขนส่งอะค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
ไปแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ใส่ในกล่องนี้แล้วก็
อืม ครับ
ค่ะ
จะมีไดไอซ์ให้ด้วยเพื่อที่จะคงสภาพของการ
อื ม
freeze ที่อุณหภูมิลบ40แล้วก็ ตัวแก่นกลางของตัวปลาเนี่ย
ครับ
จะมีอุณหภูมิที่ลบ
ค่ะ
อืม
18เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเก็บได้6เดือนข้างนอกที่เราให้เก็บได้6เดือนเนี่ยเป็นเพราะว่าประตูบางทีเปิดเข้าเปิดออก
อืม
ค่ะมันขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อุณหภูมิก็นี้ให้เก็บแค่นี้
ใช่ คือถ้าเกิดอยู่ในตู้อาจจะได้2 ปีครึ่งก็จริงแต่ว่าในกระบวนการขนส่งมันอาจจะมีการเปิดเข้าเปิดออกอุณหภูมิมันอาจจะมีการ
ไม่คงที่อา
drop มา ใช่อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ทีนี้ พอส่งถึงมือผู้บริโภคแล้วฮะ
ค่ะ
กว่าจะได้รับประทานปลาสลิดหอมหวานอร่อยอร่อยเนี่ยมีกระบวนการยังไงบ้างฮะ
ใช่ใช่ค่ะคือปลาของเราสะอาดมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีอย่างนี้นะคะฉีดที่ถุงได้เลยแล้วเรามีโค้ดที่ถุงตรงนี้
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะโค้ดที่ถุงตรงนี้เนี่ย ถ้าสีเหลืองเนี่ยก็คือเป็นปลาไซส์5ตัวต่อ800กรัม
ค่ะ
อืม
ถ้าสีแดงก็6ตัว ถ้าสีน้ำเงินก็คือ7ตัว
เพราะฉะนั้น5ตัวก็คือตัวไซส์ใหญ่สุด
ใช่ค่ะ
5 ตัวต่อ800 กรัม
เรามี 4ตัวด้วยค่ะตอนนี้ค่ะผู้บริโภคขอมากเลย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วปลาเราจะลักษณะพิเศษนะคะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะพอเปิดออกมาเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเหม็นหืนเลยแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นคาว
อนุญาตนะฮะ ใช่คือปกติถ้าวางปลาสลิดแบบนี้ผมนั่งตรงนี้จะต้องได้กลิ่นอะไรบ้าง
ใช่ต้องกลิ่นอบอวลไปทั้งสตูดิโอแล้วแต่อันนี้แบบ
ใช่ค่ะ
น่าทานมากๆจริงๆแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนออกมาเลยนะคะอันนี้เป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ไซส์อะไรนะคะ
ค่ะอันนี้จะเป็น4ตัวอันนี้ 4 ตัว
4 ตัว 800 กรัม
800กรัมใช่สังเกตว่าเนื้อเราจะหนามากแล้วก็แน่นตรงนี้แล้วปลาจะตัวแป้นๆผิวจะมันๆอันนี้คือเราคัดเป็นปลาตัวเมียทั้งหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่
อืม
ปลาตัวเมียจะต่างกับปลาตัวผู้ยังไงคะพี่เพนคะ
เลย ค่ะปลาตัวผู้บางทีเขาว่ายน้ำเยอะ
อ๋อ
ไม่ทำเยอะ
โดยธรรมชาติคือปลาตัวผู้จะว่ายน้ำเยอะ
<laughs> ใช่ นะ
แล้วกล้ามเนื้อมันจะแข็งแรงเกินไปอย่างนี้แหละฮะ
ใช่ ถูกใช่
อ๋อ
แล้วความนุ่มความมันของผิวของหนังของเนื้อเนี่ยมันจะหายไปอ่ะมันจะไม่เหมือน
ค่ะ
อืม
ตัวเมียตัวเมียบางทีเขาก็อาจจะเหมือนผู้หญิงไทยมั้งคะ <laughs> ไม่ค่อยทานไม่ค่อยทำอะไร
อ๋อ มีความเนื้อนุ่มมีความเนื้อนุ่ม
เข้าใจเข้าใจค่ะอะ
ใช่ใช่
แล้วยังไงต้องเอาไปปรุงยังไงต่อคะพอเราแกะออกมาได้ปลาที่น่าทานขนาดนี้แล้วปรุงยังไงให้อร่อยมีเคล็ดลับไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะคือเนี่ยพอได้อย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาไปเราไปทำปลาทำอ่อมปลาสลิดเนี่ย
อืม
ก็เราสามารถที่จะตัดเป็นชิ้นได้เลย
ค่ะ
ครับ
เราเพราะของเรามันไม่มีกลิ่นเหม็นเหม็นตุตุเหม็นหืนอ่ย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นมันจะทานได้เลยอ่อมเนี่ยก็อร่อยแล้วก็ถ้าเราจะเอาไปทอดนะคะ
ครับ
เอาไปทอดเราก็บั้งสักนิดนึงแต่อย่าบั้งให้ถึงก้างเพราะว่า
ค่ะ
อืม
บั้งถึงก้างเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับ มันจะกรอบมากจนเกินไป
อืม
แต่ว่า พอเราบ้างนิดหน่อยเนี่ยมันจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มในที่อุณหภูมิประมาณ
อืม
สิบ170องศา
อุ้ยภาพ
อ่า
อืม
กำลังมาเลยคุณผู้ชมดูแล้ว
ทอด ค่ะ
ทีมงานฮะข้าวสวยฮะ
หิวเลยอะค่ะ
<laughs> ใช่อร่อยมากนะคะอ
เนื้อมันจะ
โอ้โ
ร่อยมาก
ฟูมากเลยนะคะ
ห
แนะนำ
เนี่ยเวลาทอดกรอบอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทำร้ายคนยังไม่ทานอาหารมากเลยนะ
<laughs>
<laughs> โอ้โหนี่
ค่ะอ่า
สวยน่ารับประทานมากๆนะฮะ
ใช่ใช่ใช่อร่อย
อ่า
แล้วเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมนั่งดูแล้วน้ำตาน้ำลงน้ำลายสอเหมือนผมนะฮะจะตอนนี้ในปัจจุบันในประเทศไทยเรามีช่องทางการสั่งซื้อการจัดจำหน่ายยังไงบ้างฮะ
มากค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะตอนนี้เนี่ยเรามีตัวแทนจำหน่ายมีตัวแทนจำหน่ายที่เป็น dealer ของเราเยอะเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งพี่เองก็ออกไปทุกจังหวัดมาเหมือนกันเพื่อที่ไปหาตัวแทนจำหน่ายไปดูว่าปัญหาของเขาคืออะไรเพื่อเราจะแก้ไขอะนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ในฐานะผู้บริหารเราก็ต้องรู้ให้ทุกเรื่องก็ไปมา30จังหวัดแล้วในประเทศไทยเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปหาตัวแทน
อืม
dealer ของเรา
อ่า
ก็ตอนนี้ที่หลักๆเลยก็จะเป็น Facebook
ช่องทางการติดต่อตามหน้าจอเลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็น Facebook
มีทั้ง LINE ปลาสลิดติดบ้าน
ค่ะค่ะ
Facebook ปลาสลิดติดบ้านแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์
ใช่ค่ะราคาตอนนี้เราก็ทำโปรโมชั่นอยู่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นอย่างชนิด9ตัวของเราเนี่ยเราก็จะลดราคาลงเยอะเลยเพื่อให้ผู้บริโภคได้ลองรับประทานดูค่ะ
300 กว่าบาทตะกี้ 350 อันนี้27 ตัว
ใช่
อืม
มี1แพ็ค499ด้วยอ๋อมีหลายรูปแบบหลายแพ็กเกจ
ค่ะหนึ่งแพ็ค ใช่ค่ะใช่ค่ะเนี่ยแพ็กเกจที่เราเอามาโชว์วันนี้ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นแพ็กเกจเนี้ยที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้ที่ 499 899
อ๋อ 499 คือ 1 กล่อง ถ้า 2 กล่องตอนนี้ 899
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะใช่
แล้วเห็นพูดถึง dealer ด้วยบอกว่ากำลังติดต่อ dealer ทั่วประเทศนะคะเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะมาร่วมธุรกิจนี้บ้างอยากจะมาขายปลาสลิดติดต่อยังไงคะมีช่องทางยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะคือเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นให้นะคะหรือว่าติดต่อมาใน
ครับ
Facebook ได้เลยค่ะ
อืม
ค่ะแล้ว
096 นะครับ 835 8972 นะครับ ขออนุญาตอ่านให้ฟังนิดหนึ่ง096
ค่ะ
835 8972 นี่ ทีมงานใจดีใจดี
ค่ะ
เอาซะเต็มจอเลยนะ
ค่ะ
096 835 8972 แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยไปดูรายละเอียดในส่วนของ
<laughs> ใช่ค่ะ
Facebook กับก็แอดไลน์มาได้นะฮะ จะได้พูดคุยสอบถามกันในช่องทางการจัดส่งรูปแบบการจัดจำหน่ายอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือเราตั้งใจมากๆนะคะที่จะให้ปลาที่มีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานส่งออกเนี่ยได้ถึงมือผู้บริโภค
ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเราก็หวังอะค่ะว่าทุกท่านจะพอใจแต่ถ้ามีคำติชมอะไรก็แนะนำมาได้เลยค่ะค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชมครับ ยิ่งปลาสลิดเนี่ยช่องทางการจัดจำหน่ายมากเท่าไหร่ความต้องการปลาสลิดที่เข้ามาสู่ระบบมากเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเราต้องใช้ปลาสลิดจากพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงปลามากขึ้นเท่านั้น ก็เป็นการกระจายรายได้กลับอีกทางหนึ่งให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงปลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะ3สมุทรของเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะตอนนี้เราก็ยังมีในเรื่องของการทำเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนเพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยแล้วเราปล่อยให้ราคาลอยตัวเลยเพื่อว่าให้มันเป็นไปตามราคาตลาดเราคิดว่าเราต้องช่วยกันอะในมุมที่ทุกคนผ่านสถานการณ์ของโควิดมาใช่ใช่
นะ ครับ ครับ โควิดมานะครับคุณผู้ชมถ้าสนใจก็สั่งซื้อกันได้ปลาสลิดติดบ้านนะครับ เราพูดคุยกันไปในเรื่องของแบรนด์สินค้าต่างๆแล้วนะฮะอีกหนึ่งบทบาทหมวกอีกหนึ่งใบที่พี่เพนสวมอยู่ก็คือในการเป็นรองประธานมูลนิธิฮอสีฟ้าและประธานคณะกรรมการมูลนิธิฮอสีฟ้าภาคเหนือนะครับมูลนิธิฮอสีฟ้าตำแหน่งรองประธานมูลนิธิฮอสีฟ้านะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันว่าบทบาทนี้มีความเป็นมาอย่างไรมูลนิธิฮอสีฟ้ามีการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือสังคมอย่างไรนะครับช่วงนี้พักกันก่อนครู่หนึ่งครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้พูดคุยกันรู้จักแบรนด์ปลาสลิดติดบ้านที่ไปโด่งดังไกลถึงสหรัฐอเมริกาแล้วก็อีกหลายๆประเทศทั่วโลกโดยผู้บริหารคนเก่งพี่เพนของเราช่วงนี้ยังมีอีกบทบาทหนึ่งที่พี่เพนทำด้วยนะคะคุณผู้ชมคะคือบทบาทงานเพื่อสังคมค่ะกับการเป็นรองประธานมูลนิธิฮอสีฟ้าและเป็นประธานคณะกรรมการมูลนิธิฮอสีฟ้าภาคเหนือดูแลคณะกรรมการและสมาชิก 17 จังหวัดนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของฮอสีฟ้าว่าเอ๊ะอะไรเป็นจุดเริ่มต้นให้พี่เพนเข้าไปเริ่มทำงานสังคมช่วยเหลือสังคมตรงนี้และบทบาทของฮอสีฟ้าเนี่ยเขามีอะไรบ้างค่ะ
และวันนี้ตัวแทนจากมูลนิธิฮอสีฟ้าไม่ได้มีแค่พี่เพนคนเดียวนะครับเรายังได้รับเกียรติจากท่านประธานคณะกรรมการมูลนิธิฮอสีฟ้าท่านพลอากาศโทไพโรจน์พุกจินดาอยู่กับเราด้วยนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะขอต้อนรับในช่วงนี้นะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
คะสวัสดี
ครับ
ค่
ครับ
ค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นหลายคนเอ๊ะ ชื่อของฮอสีฟ้าอาจจะไม่คุ้นหูบางท่านแต่บางท่านอาจจะเคยได้ยินอยู่บ้างสำหรับมูลนิธิที่ทำงานเพื่อสังคมเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านประธานเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่ามูลนิธิฮอสีฟ้าเนี่ยมีความเป็นมายังไงเราทำอะไรมาบ้างครับ
ครับยินดีครับผมเรียกตัวเองว่าครูเจ๋วแล้วกันนะครับ
ครูแจ๋วนะครับ
ครับครูเจ๋วครับ
ครับ
เพราะในกองทัพอากาศสมัยเขาจะเรียกครูเจ๋ว
อ่า
ค่ะ
ครับ
ดูใจดี <laughs> นั่นครับ
ดีใจ ค่ะ
แต่เวลาสอนก็ไม่ค่อยใจดีนะครับ เวลาสอนศิษย์
<laughs> ครับฮอสีฟ้าเรามีความเป็นมาเป็นไปยังไงฮะ
คือ ตอนแรกนะตั้งแต่ปี 60 ครูเจ๋วเนี่ย สร้างตำนาน เฮลิคอปเตอร์สีฟ้ามาก่อน
ครับ
โดยเขียนหนังสือเฮลิคอปเตอร์สีฟ้านะ
อืม
เพื่อที่จะให้ คนทั่วไปเนี่ย รำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ
ครับ
ค่ะ
และสืบต่อไปจนถึงคนรุ่นหลังก็จะได้ทราบถึง
อืม
ความเหนื่อยยากของพระองค์ท่าน ที่ ออกปฏิบัติภารกิจในการเยี่ยมราษฎรในถิ่น
ธุรกันดารครับ
ธุรกันดารครับโดยเฉพาะพื้นที่เป็นป่าเขา แม้บางแห่งก็มีผู้ก่อการร้ายอยู่ด้วยนะครับท่านก็เสด็จ
อืม ครับ
ซึ่งแต่ละเที่ยวบินมัน เสี่ยงต่ออันตรายนะ
ค่ะ
อยู่บนเครื่องนี่มันก็อันตรายอยู่แล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
คือครูแจ๋วเป็นผู้ขับยานพาหนะ
ทุกเวลานาที ครับผมเป็นคนบินถวายท่าน
ให้พระองค์ท่าน
อืม
ซึ่งเป็นระยะยาวนานถึง15ปีครับผมถวาย
อ๋อ
อืม
งานท่านมา โดยทุกภารกิจเรียบร้อยทุกภารกิจครับไม่มีอะไรที่ขัดข้องเลย
อืม
ท่านี้อาจจะเป็นเพราะบารมีของพระองค์ท่าน
ครับ
นะครับ ที่ควบคุมได้ถึงทั้งกระบวนบินเลยนะครับ
ครับ
ไม่เคยมีอะไรแม้แต่นิดเดียวที่ระคายเคือง พระยุคลบาทเลยครับ
อืมก็คือครูแจ๋วเองก็ได้เรียกว่าขออนุญาตใช้คำง่ายๆว่าได้รับแรงบันดาลใจพระองค์ท่านที่เรา
ถวายงาน อืม
ครับ
ได้ถวายงานอย่างใกล้ชิด
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเรายังมีกำลังมีเรี่ยวแรงก็เลยออกหันมาทำมูลนิธิขึ้นมาเพื่อสังคมด้วยทำไมถึงเป็นชื่อมูลนิธิหอสีฟ้าฮะ
ความจริงครูเจ๋วนี่อายุมากแล้วนะครับ
ครับ
เกษียณอายุราชการมาหลายปีแล้วนะครับ
อืม
แต่ความรำลึกถึงพระองค์ท่านมีอยู่ทุกเวลานาทีก็ว่าได้นะครับ
ครับ
เพราะความรู้สึกเนี่ยคล้ายๆพระองค์ท่านเนี่ย ประทับอยู่หลังครูเจ๋วตลอดนะเพรา
อืม
ค่ะ
ะบินถวายท่านมานานนะ
ครับ
ครับก็เริ่มนึกถึงพระองค์ท่านตลอด
อืม
ครับท่านจะประทับนิ่งสมาธิท่าน แน่วแน่มากครับ
ครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งเวลา บินเข้าสภาพอากาศ ท่านก็ประทับนิ่งไม่มี ไอ้ ปฏิกิริยาอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
มาที่ทางด้านของพี่เพนบ้างดีกว่าครับพอพี่เพนได้ไปร่วมงานกับมูลนิธิหอสีฟ้าเนี่ยแล้วเข้าไปร่วมในบทบาทไหนอย่างไรได้ทำอะไรบ้างฮะ
ค่ะ คือบทบาทแรกเนี่ยคือพอ ขออนุญาตเรียกอาแจ๋วเหมือนกันนะคะค่ะคือพออาแจ๋วอนุญาตบอกว่า
ครับ
อาไปรับผิดชอบทางด้านภาคเหนือ
ครับ
เคยที่อาแจ๋วก็จัดประชุมแล้วก็แบ่งงานกันเรียบร้อยว่ามีแบ่งไป4ภาค
อืม
ก็มีภาคใต้ภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ
ครับ
แล้วก็บอกอาเพนไปทำที่ภาคเหนือนะก็เราก็รับผิดชอบมาภาคเหนือ17จังหวัดตอนนี้เราก็เริ่มไปละเราเริ่มไปแล้วในแต่ละจังหวัดเนี่ยเราก็จะต้องเซตคณะกรรมการของเราในแต่ละจังหวัดเนี่ยจังหวัดละ15คนโดย
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
เราก็มีองค์กรของเราเป็นชัดเจนแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะหาเป็นแอปพลิเคชันมาช่วยกันในการทำงานเพราะว่าคนต้องเป็นพันคนมันไม่ใช่บริหารจัดการง่ายๆใช่ไหมคะ
อืม อืม ครับ
ก็เลยจะต้องใช้คนเท่าไหร่ในการจะมา take care เพราะฉะนั้นเราก็เอาวิวัฒนาการสมัยใหม่เอานวัตกรรมเข้ามาช่วย
อืม
ค่ะเอามาช่วยและตอนนี้โปรเจกต์แรกที่ เรากำลังอยากจะเรากำลังตั้งไว้แล้วก็จะทำเนี่ยก็เป็นเดินวิ่งการกุศลแต่ว่าจะทำที่เชียงใหม่ซึ่งเป็นฐานใหญ่ของเราสำหรับภาคเหนือ
อืม ครับ อืม
แล้วก็กิจกรรมที่เราได้ทำกันไปแล้วเนี่ยก็เป็นการมอบหนังสือฮอสีฟ้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ครับฮอสีฟ้าที่ครูแจ๋วเขียน
ฮอสีฟ้า ใช่ค่ะเฮลิคอปเตอร์
อ๋อคือถ้าเกิดใครได้เห็นด้านล่างนี่ก็คือเขียนเลยว่าเป็นครูแจ๋วเป็น
ใช่
ครับเป็นอวกาศ
ผู้เขียนอ๋อเป็นนามปากกา
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะเราก็มีความภูมิใจกับหนังสือเล่มนี้มากเลย
ครับ
ค่ะก็อาแจ๋วทุ่มเทมากกับการเขียน
อืม
ก็มีคุณค่ามากนะคะแล้วเราก็ ไปบริจาคให้กับตำรวจตระเวนชายแดนในโรงเรียนของตำรวจตระเวนชายแดน220โรงเรียน
ครับ
ค่ะแล้วก็ มูลนิธิก็ยังทำเกี่ยวกับในเรื่องของ ลักษณะของการให้ทุนการศึกษาด้วยแล้วก็
ค่ะ
อืม
ช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
นะคะก็มีหลายอย่างที่ทำค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ใช่
มูลนิธิมีเครือข่ายหรือว่ามีภาคภาคีที่มามีส่วนร่วมกับเราคือใครบ้างคะ
โอ้เยอะมากเลยเนี่ยถ้ามีบางท่านที่เราเอ่ยชื่อไม่ครบอย่าโกรธกันนะคะเพราะว่าเยอะมากเยอะมากๆเฉพาะภาคอีสานเองเนี่ยก็เครือข่ายเราไม่ต่ำกว่า5สมาคมที่เป็นสมาคมสตรีแล้วส่วนภาคฝั่งภาคเหนือของเราเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า5สมาคมภาคใต้อีกคือ
ค่ะ ค่ะ
มีเครือข่ายทุกประเทศเลย
เครือข่ายทุกต่างประเทศก็มีด้วย
ต่างประเทศด้วย
ต่างประเทศด้วยคือประเทศสหรัฐอเมริกากับอังกฤษเนี่ยตอนนี้ก็เข้าร่วมกับเราแล้วด้วย
อืม ครับ
ก็ที่จะทำงานสิ่งดีๆด้วยกันแล้วก็ที่ประเทศจีนก็มีด้วย
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครูแจ๋วฮะเครือข่ายเข้มแข็งขนาดนี้ครูแจ๋วคิดว่าการตั้งมูลนิธิของเรา ต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรสังคมเรามีเป้าหมายอะไรยังไงฮะ
คือหลักจริงๆนะครับเป็นมูลนิธิที่เทิดเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเป็นหลัก และมันก็จะช่วยปกป้อง สถาบันหลักของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
มูลนิธิเนี่ย
อืม ครับ
คนทางบ้านจะสามารถมามีส่วนร่วมกับกิจกรรมของทางมูลนิธิฮอสีฟ้ายังไงได้บ้างคะพี่เพนเป็นตัวแทนพูดได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคือตอนนี้เนี่ยเรารับสมัครนะคะรับสมัครสมาชิกคือเป็นสมาชิกแบบถาวรหรือว่าเป็นสมาชิกราย3ปีก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เบอร์บัญชีเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ
อืม
488 089
488 088 9652 นะครับที่คุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่อยู่ทางบ้านน่าจะเห็นชัดกว่าเรานะฮะ 488 088 9652 อันนี้ก็คือสามารถ
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะมาร่วมเป็นสมาชิกกับเราได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือพอเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยเราก็มีของที่จะเป็น
ครับ
ที่ระลึก
ของที่ระลึกให้ก็คือมีเสื้อนะคะเสื้อที่เป็นเสื้อของมูลนิธิฮอสีฟ้า
ค่ะ
ครับ
จะมีโลโก้ของมูลนิธิเนี่ยอยู่ที่นี่นะคะ
อืม
โลโก้ของมูลนิธิอยู่ที่นี่ค่ะสีขาวชมพูค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีสติกเกอร์ให้ด้วยค่ะเนี่ย
อ่า
ค่ะ
ค่ะเป็นสติกเกอร์ติดหน้ารถแล้วก็มีบัตรสมาชิกเป็นบัตรแข็งด้วยนะคะ
ครับ เรียกว่าหลังจากนี้ไปหลายท่านอาจจะได้ทำความรู้จักกับมูลนิธิฮอสีฟ้ากันมากขึ้นนะฮะก็จะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่เข้ามาขับเคลื่อนงานการกุศลภาคประชาชนต่างๆภาคประชาสังคมต่างๆที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆเนื่องจากว่าเป็นองค์กรที่มีความเข้มแข็งในทั่วทั้งประเทศไทยและก็ในต่างประเทศด้วยวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งพี่เพนและก็ครูแจ๋วมากเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระ
ค่ะ
ครับ
คุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของรายการ The People Show แล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่สำหรับสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ